ข่าวดีเตรียมรับเงิน 1,000 บาทคลังพร้อมโอนแล้วทั่วประเทศ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 กลุ่มไหนได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ก็พร้อมโอนเงินให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศแล้ว ซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ 1,000 บาท และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 กลุ่มเปราะบางรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยกลุ่มเปราะบางมีอยู่ 3 กลุ่ม ซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มที่ 1 คือ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ อายุ 60 ถึง 69 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาท ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 2 คือ เงินอุดหนุนบุตรเดือนละ 600 บาท ได้รับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ เด็กที่ได้รับสิทธิ์คือ ครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาทต่อเดือน ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 3 คือ เงินเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 บาท ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน 800 บาท ส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน 1,000 บาท ซึ่งเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะโอนเข้าบัญชีให้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งก็จะได้รับอยู่ 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือ เงินอุดหนุนบุตร เงินผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบาง ทั้งเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ